มาแล้ว มาแล้วครับ มาวอร์มเครื่องแล้วเด้อครับ เด้อมื้ออื่นนะครับพ้อกันนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องๆทุกคนเด้อครับ เด้อ เดี๋ยวสิขึ้นอ่าเอานั่นไว้นะครับเนาะ ขึ้น คิว อาร์ code หรือเลขบัญชีนะครับ ฝากในเด้อครับ พี่น้องปองปายทุกคน เครื่องเสียงดังแล้วครับ ตั้งแต่มื้อนี้ละเสร็จแล้ว <laughs> ชุดใหญ่อลังการครับ วันนี้เรามาแบบอลังการเลยนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ไม้แผ่นเดียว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  <laughs> โยโยโยอ่าสำหรับพี่น้องสิมากินเนื้อย่างอ่ากับเปิดคือเก่าเด้อครับ เด้อร่องรอยนะครับท่านได้เก็บอยู่ลูกค้าหลายครับมื้อนี้บ่ทันเก็บ <laughs> เอานะครับเครื่องลูกค้าหลายทั้งกันแต่งเครื่องนะครับเนาะมื้ออื่นนะครับพ้อกันนะครับจานเฟิร์สกสิมาว่าซั่นเพิ่นว่ามาเด้อครับ เด้อวอร์มเครื่องแล้วซะแล้วอ่าเราต้องมีการโหมร่มเด้อครับ เด้อเอิ้นให้พี่น้องเขากลุ่มโอ้บ่แม่นเขากลุ่มครับเอาหมอลำซิ่งมาแล้วครับหมอลำซิ่งลำยาวซะแล้วครับพูดแล้ว <laughs> หมอลำซิ่งมาแล้วครับหมอลำซิ่งนะครับหมอลำซิ่งอิเล็กโทรนนะครับเนาะพี่น้องเยอะเยอะมื้อนี้เฮาจัดเต็มอีดีครับมึงดูมีเท่าใดคนมาให้เบิดว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเฮามันบ่ได้เปิดตุนนะครับก็เลยเอามาลองวอร์มเครื่องพร้อมใช่แหละครับวอร์มเครื่องไปนำซะเด้อ่าแต่ว่าจุอ่าลำโพงเฮาเอามาชุดหน่อยๆนะครับเนาะพอได้อันได้ฟังนะครับเนาะมาฟังได้เด้อครับ เด้อพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับหรือสิมากินหมูกระทะมาซอยลูกหลานทีมงาน เอส ดี มิวสิค คือเก่าใช่แหละครับมีเวทีแล้วครับซุมื้อนี้อลังการแน่นอนครับบ่ว่าสิเป็นระบบไฟแสงสีเสียงอุดรบ้านร้านเรามีดนตรีโอ้อุดรบางร้านทยอยเปิดแล้วครับอ้ายร้านเรามีดนตรีบางร้านกันเริ่มเปิดคนเข้าแล้วครับโอ้ยนี่แหละครับสิ่งที่ต้องการนะครับเนาะพี่น้องอยากให้พี่น้องนะครับเอ่อซอยเป็นกำลังเอกกำลังใจให้น้องๆนะครับผู้เอ่อบ่มีค่าโตสวัสดีครับบ่มีค่าโตจักคนสวัสดีครับเออแล้วแต่พี่น้องลิตนศาสตร์วันต่อไป <laughs> เจ้าของนี่น้ำนี่ละวะนะครับเอ้าแต่งแต่งเครื่องแต่งหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเนาะเออชุดใหญ่อลังการแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเบิ่งผุดไฟเฮาอลังการอีหลีครับผุด <laughs> บ่มีค่าโตนะครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องนะครับ เป็นกำลังเอิกกำลังใจ เห็นวงยังไงเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นเนาะครับเนาะเออ พี่น้องเออ บ่มีดอกครับว่าสิ บัตรเท่านั้นบัตรเท่านี้บ่มีเด้อครับ เด้อร้านอัน เอสดี้ มิวสิค นี่บ่มีซะแล้ว <laughs> เพราะว่ามันบ่มี เออนะครับ เดี๋ยวสิลองเปิดไฟให้ฟัง โอ้ชมครับ อ่าลองเบิ่งเนาะว่าอ่าระบบไฟเฮาเป็นจังได มันติดบ่ล่ะสัว <laughs> โอ้แจ้งกลางปางเลยบัดนี้ปาดมาล่ำหมู่นะครับบัดนี้ อลังการแน่นอนครับ พรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับ อลังการอีดีครับผู้ขาวๆเนี่ยงามปานหยังพุ่นแหล้ว มื้ออื่นนะครับพ้อกันคือเก่าครับมื้ออื่น อ่า โธ่คักเนี่ยอ้อคนคือเบิ่งหลายแถบบัดเนี่ย ธนงชัยบุรพาคิดฮอดครับ ครับกินฮอดให้กันเด้อ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้ออื่นนะครับพ้อกันเด้ออีหลี ครับ พอเตรียมเครื่องเตรียมหยังเรียบร้อยเบิดแล้วอ่าเฮาเอามาวอร์มเนี่ยครับจุดน้อยๆเฮา พอได้เปิดน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าปันตะวันแดงพุ่นแล้ว <laughs> อิ้วนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเอ้าไฟหลอนี่เป็นหยังโอ๊ยบัดใด
ศิลปะการฟ้อน กับของสาวงาม จากดินแดนแห่งน้ำด่วน
อลังการดีครับ ผู้หน้าผมน่ะขาวจุนพูนเลย <laughs> โอ้ย
สาธุสาธุ สาธุ
เอามาวอร์มบ้านผมก็ได้เด้อ <laughs> น้องธงชัยบุรพานะครับหมอลำ ดังทางเมืองเอ่อกุดจับซะแล้วครับ <laughs> จัดไลฟ์สดครับผม เอ่อ มีโอกาสนะครับที่ได้ไปยามอยู่ซะแล้วครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะเออ เฮากะ เฮ็ดผู้เดียวครับคนว่าอยู่ผู้เดียวนี่ละผู้ละหนากำหนาดำเบิดซะแล้ว <laughs> ผู้ก็ขาวนะครับ <laughs> นะครับมื้ออื่นพอกันคือเก่าเด้อครับเด้อเออทางบ่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดบ่ว่าจะเป็นทางแสดงสดด้านหน้าเวทีเออ เฮาเฮาบ่มีงานเฮาก็เอาแบบนี้แหละเนาะอืมวงน้อยๆนี่ละคือเก่านั่นล่ะครับวงน้อยๆเออแต่ว่าก็อยากเฮ็ดแบบคือจังอันวงใหญ่ๆคือเพิ่นนะครับเนาะเออบ่มีค่าโตแต่ว่าอยากให้พี่น้องนะครับสนับสนุนนะครับเออ ผู้ละห้าผู้ละสิบก็เอาครับบ่ได้บ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังครับซอยๆกันไปเนาะครับเนาะ ทุกคนก็เขาเอิ้นว่า กับประสบ ปัญหาคือกันประสบปัญหาอย่างโควิดสนอก หาเงินยากอืม ได้ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีครับ
ฝากไว้ก่อน
เฮ็ดไปนะครับเนาะ แต่ว่า ระบบเนี่ยจัดเต็มแน่นอนครับ พรุ่งนี้นะครับจัดเต็มจริงๆนะครับบ่เสียก็มาเบิ่งโลดตั้งตั้งเครื่องแต่มื้อนี้พุ่น <laughs> ผู้ใหญ่หนวดก็เขามาเบิ่งแล้ว เออ เจ้าเนี่ยมาลอยขายเสียงแหลมข่อยว่าเจ้าเฮ้ย มาคอย อันลอยขายก้อนกันมันนี่แม่ <laughs> ตั้งแล้วคอนว้อยผู้เดียวนี่แหละผู้หน้าวงกับแม่นผู้นี้คอนว้อยกับแม่นผู้นี้ <laughs> ใครเนี่ยแต่บ่ไปอาบน้ำแต่งตัวล้ำพร้อมแต่แล้ว เออล้ำบ่เป็นดอกนะครับเนาะเล่นแต่ดนตรีเป็นเนาะครับเนาะเออเพราะว่าจะเป็นจ้างดนตรีไปก็ได้เด้อครับเด้อเพราะว่าจะเป็นอ่า อ่าเครื่องเสียงเวทีชุดเล็กมัน ชุดใหญ่มันเล่นบ่ได้ครับเฮาต้องเอาชุดน้อยนี่แหละไปครับเนาะ เบสข้างละใบนะครับ อ่า ระบบสตรีมมิ่งนะครับพวกนี้ ระบบเสียงนะครับเป็นจังไดก็ให้พี่น้องได้ฟังนะครับได้ชมครับ กล้องเฮากะยังขาดผู้สนับสนุนอยู่ครับกล้องกะใส่ของเจ้าอ่าของหลานนะครับเนาะตอนนี้ใส่ของหลานบ่ทันได้มีกล้องงามๆคือเพิ่นอยู่ บ่มีเงินนะว่าทั่วไปครับ ก็ตามพี่น้องสนับสนุนคือเก่านะครับกะ คงสิได้มี นะครับกำลังเอิกกำลังใจเก้อ พัฒนาว่าซั่นทั่วไปพัฒนาเรื่องเสียงเรื่องซาวนะครับเนาะเรื่องซาว เออเรื่องภาพว่าซั่นไปโอ้ยเนาะเว้า เว้าไปเว้ามาก็ ลิ้นพันกันซะแล้วครับพี่น้อง เออ สวัสดีเด้อครับเด้อมื้ออื่นพ้อกันทางไลฟ์สดนะครับเนาะเออได้ได้หาได้ซิปนะครับอยากให้พี่น้องเอ่ออ่าซอยๆนะครับซอยๆกันไปเนาะเพราะว่ามันออกงานบ่ได้คือกันแล้วเนาะผู้ใดก็ได้ หาเงินยากซะแล้วครับ หรือสิมากินเนื้อย่างก็ได้เด้อครับเด้อเอาบริการส่งถึงที่นะครับอืม โอ้ไล่ช่วงดึกๆนี่คนเบิ่งหลายเด้เนาะ เอาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เวทีชุดใหญ่ <laughs> ชุดใหญ่ณตอนนี้ครับชุดใหญ่อีหลี ข้างละใบคือ อ่า กะลองฟังเบิ่งครับ เสียงเป็นจังไดกะ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะครับขอบขอบคุณหลายๆครับหัวใจรัวๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้สิแม่นน้องแม็กกี้น้องเฟิร์สนะครับแล้วก็สิเป็นแขกรับเชิญนะครับเนาะสิมีผู้ใดแน่นะครับก็สิให้พี่น้องได้ฟังได้ชมนะครับก็สิมีการแสดงอย่างแน่ <laughs> คอยติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะ มื้ออื่นน่าจะเป็นฟรีสไตล์เนาะครับ ฟรีสไตล์หรือสิมีก่อนล่ำเอ่อล่ำศอกล่ำซิ่งแน่จังหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าก็เล่นผู้เดียว เนาะจารย์แม็กกี้ ไฟเนี่ยอลังการอีหลีครับมึงดูนะ ผมขนาดผู้ดำๆขาวเบิด <laughs> อลังการครับอลังการแน่นอนครับมื้ออื่น เพราะว่าจะเป็นไฟแสงสีนะครับเนาะให้พี่น้องติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องนะครับช่อง YouTube เฟิร์สพิชชาพรนะครับบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube เนาะแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official นะครับเอ่อ บ่ว่าสิเป็น เอสดี้ มิวสิค นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่ครับอ่าใบบักกูดใบบักเน่าส้มโอ โทรไปเช็คเรียบร้อยแล้วครับมาเรียบร้อยแล้วมาแล้วมาแล้วส่วนไปกินต้มไก่อยู่น้องแม็กกี้นะครับอยู่ทางโอ้น่ะเพิ่นเป็นชาวบ้านเพราะว่าเพิ่นสิเอาเครื่องไปไปไล่สดอยู่ครับมื้อนึงว่าซั่นว่าซั่นเพิ่นสิไปขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะไปไล่สดซื่อๆบ่มีพี่อีบ่มีหยังดอกว่าซั่น อ้ายไปซอยผมแหน่ว่าซั่นอ้าว ไล่จากนี้แล้วก็สิไปซอยน้องนุ่งน้องแม็กกี้ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับเพื่อสิเออไปเที่ยมี ถือเลขถือเบอร์นะครับพี่น้องก็ คือว่าล่ะเนาะครับเนาะมันหาเงินยากก็หาทางออนไลน์นี่ล่ะเนาะอืม ให้พี่น้องสนับสนุนคือเก่าหั่นล่ะ บ่สนับสนุนก็บ่เป็นหยังครับมาเบิ่งได้ครับเบิ่งฟรีนะครับเนาะอืม ได้ได้หาได้สิบก็ยังดีนะครับผู้ละเล็กผู้ละน้อยซอยกันนะครับ หาเงินยากครับงานก็บ่มี <laughs> ขายของก็เงียบครับพี่น้อง จักสิวางไหนเนาะครับก็ต้องหาแนวเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้ นี่ล่ะ ก็สิ ต่างซ้อมไปนำเนาะครับเล่นไปพร้อมซ้อมไปนำสวัสดี ก็ จักสิวางไหนเนาะ พอดีละสนอก ถือถือว่าซ้อมต่างเอาบุญนำสวัสดี <laughs> เอ่อซอยน้องซอยนุ่งไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะขึ้นอ่า เลขบัญชีปักหมุดไว้นะครับให้พี่น้องได้อัน เอ่อซอยเป็นสินน้ำใจนะครับเนาะ ขอเพลงขอหยังได้นะครับเด้อ เอ่อ คอมเมนต์มาได้น้องอ่านได้เบิดครับ เพิ่นตอบได้เบิดสุคนนะครับเนาะเอานะครับเดี๋ยวสิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเก็บอันร้านก่อนเพราะว่าบ่ทันได้อันเก็บร้านเนาะครับเนาะ จักหน่อยก็สิมันสิไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อครับ เอานะครับมื้ออื่นพ้อกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ